หลังจากจักรยานคันนี้ตายมาหลายปี วันนี้เราได้คืนชีพกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่แฮนด์หน้าหักไปข้างหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้เราเปลี่ยนซื้อของใหม่มาเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ยาง ยางแบนก็ซื้อที่สูบลมมาใส่ ตอนนี้ฟื้นมาปกติแล้ว วันนี้ออกมาขี่ จักรยานฟิตเกียร์นะครับ วันนี้ลองขี่ออกกำลังกายดู ว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง โอเคพอแค่นี้ก่อน
เขานั้นมันวินเทจ อ้ายมันเกษตรกร
ไหมคนรอซ้ำอาย เอาบ่มักบ่เอาไหมอะเอาป่าเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
Ada tak kepala budak nak beli?
Ada.
Tak ada. Hmm, tak ada.
กลับมาหลงในสวนยางนะครับ ไม่รู้ว่าทางนี้ทางนี้มันจะออกไปไหนอะ เดี๋ยวลองขี่ดูว่ามันออกที่ไหนนะ โอ้ย เมื่อยเท้าแล้ว ใหญ่ ออกถนนใหญ่เลยนะครับ ทางนี้ทางกลับบ้านย่าหอนะ ด้านหลังเราด้านหลังเราเป็นทาง ไป หมู่บ้านปะเราะนะครับ ดูวิวด้านหลังนะ ลงเดินนะ Lepas pada kita kata sikah ni. Lepas ni letih lah hapa rumah ni. Lama tak gatih eh. Sakit habis dah le paha. Okey, hari ni kat ni dulu.